มาเรามารีวิวจักร mini กันนะคะ จักร mini นะ จักร mini ของที่เราได้นะ กระสวยเขาแถมมาให้นะคะ กระสวยเขาแถมมาให้ เข็มจักรมีอยู่แล้ว แล้วก็ สามารถ เย็บแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เย็บแบบเร็ว แล้วก็เย็บแบบช้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ไฟฟ้าได้ ไฟฟ้าได้ แล้วก็ใช้ถ่านได้เนี่ย สามารถใช้แบบเป็นถ่านได้ มันหิ้วได้นะตัวเอง มันพกพาได้นะ เออ นี่ แต่ว่าอันนี้คือสามารถใส่ได้ ใส่ได้ หลอดได้ข้างบนได้ด้วยนะ ถ้าเราไม่ใช้กระสวยตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่หลอดได้ใหญ่ หลอดได้ใหญ่บนนี้ได้ด้วย เนี่ย หลอดได้ใหญ่บนนี้ได้ด้วยนะ จักร mini นะตัวเอง วิธีการใช้งานของเขาก็คือ นะคะ ถ้าเรามีกระสวยตรงนี้อยู่แล้วนะ เราก็ทำการ สอดได้นะตัวเอง สอดได้ลงไปเห็นไหม ได้มันจะมาจากกระสวยใช่ไหมคะ แล้วก็มาตรงนี้ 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 เข้าตรงนี้ทำมา แล้วก็เข้าตรงนี้ เนี่ย เนี่ย เราก็งัดหมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาด้ายใส่ไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึงได้นะตัวเอง บังเอิญมันจะหมดอะ ด้ายมันจะหมด ด้ายมันจะหมดแล้วว่าของเราอะ เสร็จแล้วเราก็ พยายามดึงขึ้นมาเพราะว่าด้ายอันเนี้ย ก็ไอจักรตัวเนี้ย มันจะมีปัญหาเวลาเรา มันก็มีแหละ เพราะว่าจักรมันราคาไม่ค่อยแพงมาก แต่เราต้องช่วยไง คือเราต้องช่วยให้ด้ายมันอะไม่ติด พอด้ายมันติดแล้วเราก็จะไปเย็บมัน โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการสอด สอดไอ้น่ะ สอดด้ายเข้าไปในนี้ใช่ไหม มันจะมีตัวช่วยนะตัวเอง มันจะมีตัวช่วย ตัวช่วยในที่นี้ก็คือ เวลาถ้าตาเรามองไม่เห็นใช่ปะ นี่ ตาเรามองไม่เห็นนะ ตัวนี้ ซื้อได้นะ ซื้อจาก ที่เขาขายสินค้าทั่วไปอะ มาเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กนะ เสียบปลั๊กนะ ไฟมันจะขึ้นนะคะ เขามีไฟด้วยนะ เห็นไหม เขามีไฟด้วย มีไฟในตัวด้วย เสร็จแล้ว เราจะลอยด้ายใช่ไหม เราจะลอยด้าย เราก็ต้อง เอาไอ้นี่เสียบเข้าไป เพราะว่าถ้าตา ตาไม่ดีเราก็ใช้ตัวช่วยนะตัวเอง ตาไม่ดีอ่ะ ก็ใช้ตัวช่วยไป เดี๋ยวนะ นี่ข้อเสียของคนแบบ แป๊บนึง อ่ะ ได้แล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะ เราก็ เอาได้ คล้องเข้าไป คล้องเข้าไปตรงนี้ด้วยนะนี่ ตัวเองพยายามคล้องได้ครบนะ นี่ คล้องตรงนี้นะ อันนี้ได้บนใช่ปะ ได้บน คล้องให้ครบ ช้าหน่อยนะคลิปเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวจะลงหน้าช่องให้นะ ทุกคนจะได้ กดสั่งซื้อได้ เผื่อใช้งานไม่เป็นก็ดูคลิปได้เลยอะไรเงี้ย เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาลงลงรูนี้นะ รูนี้ เดี๋ยวขอขยับมันลงนิดนึงนะ เพื่อที่จะเอาได้ลงรูนี้ เนี่ย เอาได้ลงรูนี้นะ พยายามอย่าให้ได้มันพันกันนะตัวเอง แล้วก็เนี่ยเอาขึ้นมา เห็นไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ดึงที่เราคล้องได้เมื่อกี้นี้เห็นไหม เราก็ดึง เราก็ดึงได้ออกมาจากเข็มอันนี้ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้คือได้บนนะ ได้บนคือเราใส่ตรง ใส่ตรงนี้ ใส่ ใส่รูนี้ ใส่รูนี้ ใส่ ใส่รูนี้ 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 ใส่รู ใส่รูนี้ รูข้างล่างนี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้คือเข็มใช่ไหมคะ เราก็ปัดมาทางนี้เลย ทีนี้ข้างล่างกระสวยนะ ตัวเองกระสวยก็เหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือกระสวยใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววิธีการใส่กระสวยนะ กระสวยข้างล่างเราเปิดฝาเมื่อกี้ แล้วนี่คือกระสวยข้างล่าง อ่ะ กระสวยนี่เขาแถมมากับเครื่องอยู่แล้วนะ ใครกดสั่งซื้ออะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ กระสวยเขามีให้แล้ว เข็มจักรก็มีให้แล้วนะ ของ ของ mini เขานะคะ เสร็จแล้ว เราก็บิด เราก็บิดเพื่อดึงด้ายในกระสวย เราก็ต้องบิดดึงด้ายในกระสวยขึ้นมา อ่ะ มันมีวิธียกเข็ม คือยกจากฝั่งนี้นะ ยก ยกตีนผีพูดผิด อ่ะ เราก็มือดึง ดูซิว่าได้ อ่ะ เห็นไหม เราช้อน เราต้องช้อนด้ายในกระสวยออกมา เห็นไหม สิ่งที่เราปาดไว้เมื่อกี้ วางไว้เมื่อกี้นะ เราก็จะได้ ได้ในกระสวย ถูกไหม เราก็จะได้ ได้ ได้ในกระสวยขึ้นมาแล้ว ตึ้งตึ้ง เห็นไหม นี่ ขึ้นมาละ ขึ้นมารูตรงกลางตรงนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ ฝับมันลงไปข้างหลังเลย ฝับมันลงไปข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาเทสดู สมมติ เอา อ่ะ เย็บโบนะ สมมติเย็บขอบโบนะคะ ขอบโบ เย็บ เย็บขอบโบนะ อ่ะ นี่ เห็นไหม ไม่ยากนะวิธีการใช้ จักรมินิ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาลงหน้าช่องเผื่อใครอยากได้ เรากดเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เย็บได้เลยเห็นปะ ง่ายไหม โคตรง่ายอ่ะ จริง ใครเย็บจักรไม่เป็นจักรมินิสามารถ เอามาซ่อมผ้าในบ้านได้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึง ทีเนี้ยมันถ้ามันติดนะตัวเอง ตัวเองต้องช่วยเขานิดนึง จักรมินิจะมีปัญหาตรงที่ว่า เวลาดึงได้อ่ะ เขาจะแบบ ไอ้นี่อ่ะ เขาจะต้องแบบ ต้องให้บางทีมันไปติดไง ด้วยความเป็นจักรมินิไง เออ มันไม่ใช่จักรใหญ่ตัวเองร้อยกว่าบาทก็ต้องแบบว่ามันก็ นิดนึงแต่มันก็ดีอ่ะ ดีกว่าเราไปแบบว่าเวลาผ้าเราขาดใช่ไหม มันก็ซ่อมได้โดยฝีมือเราเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เย็บได้แล้วเห็นปะ เห็นปะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือผ้ามันย่นไงตัวเองผ้านี้เย็บยากนะ ผ้าแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นผ้าแบบคัตตอนผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเย็บง่าย แต่อันนี้เห็นปะ ก็สวยอยู่นะ เห็นไหมเย็บ เห็นไหม โอเคไหมล่ะ โอเคอยู่นะ ทุกคนกดได้เลยนะคะ อยู่ที่ตะกร้านะ โอเค วิธีการใช้จักรมินิมีแค่นี้แหละ ง่ายไหม ง่ายมาก อืม มี มีการปั่นกระสวย เดี๋ยวปั่นกระสวย เดี๋ยวเอาคลิปถัดไปแล้วกัน ขอบคุณค่ะ